เราต้องการสองส่วนคือการปฏิรูปและการปรองดอง แต่การปรองดองก็คือการที่ ให้สองพรรคใหญ่สองกลุ่มการเมืองเนี่ยได้สร้างวัฒนธรรมของการที่ ต่อสู้ทางการเมืองในระบบรัฐสภา
ครับ
ยอมรับความแตกแยกแตกต่างความแตกต่างแต่ไม่ใช่แตกแยกหรือสู้กันนอกสภา
ครับ
ปรองดองนั้นเนี่ยนะครับถ้าคนเขาจะตีกัน นะฮะแล้วเราจับเขาแยกไว้ในกรงคนละกรงเนี่ย นะไม่ได้ทำให้เขาปรองดองหรอกครับ
20 เดือนเนี่ยมันอย่างยาว นะครับ เราสามารถทำให้มันกระชับขึ้นได้ แต่ว่าเราจะพร้อมหรือไม่จริงๆเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่เรื่องตัวเนื้อหารัฐธรรมนูญ
การร่างครั้งนี้ยากกว่าเดิมครับเพราะฉะนั้นเวลาเงื่อนไข
ครับ
6464 เนี่ยผมยังมีตั้งคำถามอยู่ในใจว่ามันจะได้รัฐธรรมนูญที่ดีจริงหรือเปล่า